Hello, everybody.
โอเคสวัสดีทุกคนครับ
Welcome back.
ยินดีต้อนรับกลับมา
We're actually still wearing the same clothes 'cause we're doing the first two days in one day.
อ่าอยู่ชุดเดิมกับคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ครับเพราะว่าอัดกันในอัดวิดีโอนี้ในวันเดียวกัน
But this is day two
แต่เนี้ยให้เป็นการสอนถ้อยคำในวันที่สองครับในตลอด สี่สิบ วันนี้
of the revelation of the kingdom of God.
เกี่ยวกับเรื่องการสำแดงในอาณาจักรพระเจ้าในแต่ละหัวข้อนะครับผม
That Jesus is coming and he's releasing revelation and opening scriptures to us.
พระเยซูกำลังเปิดเผยสำแดงพระคัมภีร์ของพระองค์ให้เป็นการสำแดงเป็นความเข้าใจในชีวิตของเราในฝ่ายวิญญาณของเรา
So things we may not have understood before, God wants to open our eyes so we can understand more now.
สิ่งที่เราอาจจะไม่เคยเข้าใจมาก่อนในอดีตพระเจ้าอยากจะเปิดตาให้เราเห็น
And so I want to talk about the mysteries of the kingdom of God.
วันนี้อยากจะลงลึกในเรื่องความล้ำลึกของอาณาจักรพระเจ้านะครับผม
That actually, that God has been just keeping things a mystery.
คือเมื่อพูดถึงความล้ำลึกเนี่ยมันคือสิ่งที่พระเจ้าปิดซ่อนไว้และรอเวลาที่พระองค์จะสำแดงสิ่งนั้นออกมาในวันเวลาของพระองค์ให้ลูกเหล่านั้นได้ลูกๆของพระองค์ได้เข้าใจ
And he unveils the mystery for those that humble themselves to him.
และพระองค์จะเปิดเผยความล้ำลึกของพระองค์ที่พระองค์ปิดซ่อนไว้สำหรับลูกของพระเจ้าที่ปรารถนาที่จะถ่อมใจและติดตามพระองค์เท่านั้น
But to understand what God is doing in the kingdom of God, we've got to understand the mysteries.
การที่เราจะเข้าใจถึงสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำแต่ละอย่างในอาณาจักรพระเจ้าเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าความล้ำลึกในอาณาจักรของพระเจ้าคืออะไร
But the mysteries cannot be understood in our brain.
ความล้ำลึกที่มาจากอาณาจักรพระเจ้าต่อให้คุณใช้สมองของคุณประมวลผลยังไงคุณก็ไม่ไม่มีวันเข้าใจ
The mysteries can only be revealed to us by God.
ความล้ำลึกของอาณาจักรพระเจ้าสามารถรู้และเข้าถึงได้โดยการที่พระวิญญาณของพระเจ้าเปิดให้เรารู้เท่านั้นวิธีการเดียวเลย
So it's impossible to understand with the natural mind.
เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณปรารถนาจะเข้าใจความล้ำลึกของอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยด้วยสมองของคุณอ่ะไม่มีวันเข้าใจต่อให้จะคิดหลายตลบแค่ไหน
The only way you can understand is you must be born again and receive the revelation in your spirit.
หนทางเดียวคือคุณต้องบังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณก่อนบังเกิดในใหม่บังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณคุณก็จะเข้าใจถึงการเคลื่อนของอาณาจักรพระเจ้าและเมื่อเข้าใจในการเคลื่อนของอาณาจักรพระเจ้าปั๊บพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยที่จะเปิดเผยสำแดงให้คุณเข้าใจความล้ำลึก
So in order to be able to receive the mysteries of the kingdom, we must position our heart in the right way so that we can receive the mysteries.
เพราะงั้นการที่เราจะเข้าใจความล้ำลึกของอาณาจักรของพระเจ้านั้นเราจำเป็นที่ต้องให้หัวใจของเราอยู่ในจุดที่ถ่อมใจที่จะเปิดรับและเรียนรู้กับพระเจ้าเสมอ
So the first mystery, I want to talk about Colossians one twenty-seven.
อยากจะเปิดด้วยพระธรรมข้อนี้ครับโคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ด
That's where we're gonna start.
เราจะเริ่มต้นข้อนี้
And now Paul is gonna be talking about his suffering.
ตอนนี้จะเป็นตอนที่เปาโลอัครทูตเปาโลอาจจะพูดถึงสิ่งที่เขาต้องเผชิญความทุกข์ยากลำบากแล้วก็ทนทุกข์นะครับผม
Because here's the truth, guys.
เพราะว่าความจริงก็คือ
When you receive revelation of the kingdom of God,
เมื่อเรารับการสำแดงของอาณาจักรพระเจ้าเนี่ย
you are immediately at war.
เมื่อเรารับการสำแดงในอาณาจักรพระเจ้าทางฝ่ายวิญญาณคือแปลว่าเรากำลังประกาศตัวเป็นศัตรูหรือว่าเป็นเป็นประกาศสงครามกับอาณาจักรของความมืดทันที
Sometimes we have this idea that revelation is gonna bring <laughs> Uh, it's gonna bring fame to us, uh, glory to us.
บางคนเข้าใจผิดนะคริสเตียนหลายคนเลยเข้าใจผิดที่คิดว่าเมื่อฉันเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้ามากขึ้นเนี่ยฉันจะมีชื่อเสียงมากขึ้นฉันจะร่ำรวยและก็ถูกยกย่องมากขึ้นกว่าเดิม
But revelation of the kingdom is gonna bring hardship.
แต่ว่าเมื่อการสำแดงของอาณาจักรพระเจ้ามาโอ้โหบางทีสิ่งนี้มันไม่เกิดขึ้นเลยและบางทีเราอาจจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากในเรื่องของเนื้อหนังด้วย
It's gonna bring sacrifice.
เพราะว่ามันมาพร้อมกับการเสียสละสิ่งที่เป็นเนื้อหนัง
It's gonna bring warfare.
และมันเป็นการประกาศสงครามในฝ่ายวิญญาณว่าฉันจะขอไม่เห็นด้วยกับอาณาจักรของความมืด
And great glory.
แต่ในเวลาเดียวกันมันเต็มล้นด้วยพระสิริความดีงามของพระเจ้า
But not glory for us, to, but glory for Jesus.
แต่คุณเข้าใจว่าพระสิริพระเกียรติที่เต็มล้นอยู่ในชีวิตของเราไม่ใช่เพื่อเราจะยกตัวของเราเองขึ้นแต่ว่าเพื่อถวายพระเกียรติพระสิริทั้งสิ้นแด่พระเจ้า
So, um, Colossians one twenty-four.
มาดูกันที่โคโลสีครับบทที่หนึ่งเอาเป็นข้อยี่สิบสี่ก่อนแล้วกัน
This is Paul talking. It says, I now rejoice in my sufferings for you and fill up in my flesh what is lacking in the afflictions of Christ for the sake of his body, which is the church.
เอาละโคโลสีหนึ่งข้อยี่สิบสี่ครับเปาโลได้บอกแบบนี้ครับอัครทูตเปาโลบอกว่าเวลานี้ข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากเพราะเห็นแก่พวกท่านและความยากลำบากอ่าและความยากลำบากอย่างพระคริสต์ที่ทรงทนเพราะเห็นแก่พระกายของพระองค์คือคริสตจักรก็คือพระเยซูยอมทนทุกข์ลำบากเนาะเพื่อเห็นแก่พระกายของพระองค์เองซึ่งเราทั้งหลายเป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ก็คือคริสตจักรนั่นเองอ่าคือคริสตจักรซึ่งยังขาดอยู่นั้นข้าพเจ้าก็ทนจนครบบริบูรณ์ในเนื้อหนังของข้าพเจ้า
See, leadership in the kingdom of God is very different than leadership in the world.
พี่น้องเข้าใจไหมว่าการเป็นผู้นำในอาณาจักรของพระเจ้าแตกต่างกับการเป็นผู้นำทุกแบบในโลกนี้
When you receive revelation from God,
เมื่อคุณรับการสำแดงความเข้าใจลึกซึ้งจากพระเจ้าเนี่ย
it, it, it will cost you a lot.
มันเป็นอะไรที่ต้องอ่าจ่ายหรือว่าเสียสละบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเนื้อหนังเยอะมาก
God is looking for who he can entrust with his revelation.
พระเจ้ากำลังดูว่าฝ่ายวิญญาณคนไหนหัวใจคนไหนที่แบบว่าพระเจ้าเห็นว่าโอ้แต่ไม่ด้วยความเป็นพระเจ้าที่แบบว่าโอ้หัวใจเนี้ยไว้ใจได้ที่พระองค์จะเทการสำแดงและความเข้าใจแบบลึกซึ้งมาให้คนคนนั้น
And when those that can endure hardship,
คนที่สู้ทนต่อความทุกข์ยากลำบากเนี่ย
who are willing to sacrifice and suffer
ผู้ที่
for the revelation,
ผู้ที่แบบว่ายอมทนในทุกสถานการณ์เพื่อได้พระเจ้ามากขึ้นเนี่ย
those that will humble themselves to Jesus,
คนเหล่านี้คือคนที่ถ่อมใจกับพระเยซูอย่างแท้จริง
and they will pour themselves out as a drink offering to others.
คนเหล่านี้จะถวายชีวิตตัวเขาเองมันเป็นเครื่องดื่มบูชาเครื่องดื่มบูชาถวายแด่พระเจ้า
Not trying to use the revelation to gain something, but actually pouring out so others can grow.
การสำแดงของพระเจ้ามันล้ำค่ามันทรงพลังมันเต็มด้วยการเจิมมากคนที่ถูกต้องกับพระเจ้าจะเป็นคนที่ไม่เอาการสำแดงที่เต็มด้วยฤทธิ์เดชการเจิมของพระเจ้าไปปลดปล่อยผู้คนเพื่อให้ผู้คนมายกย่องตัวเขาแต่ปลดปล่อยเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้คนปฏิบัติผู้คน
So true leaders in the kingdom of God
เพราะงั้นผู้นำที่แท้จริงในอาณาจักรพระเจ้า
Are the servants of everybody else.
คือผู้ที่ยินดีเป็นผู้ปฏิบัติและช่วยเหลือผู้คน
Serving them the revelation that will help them grow.
ปฏิบัติด้วยอะไรครับปฏิบัติด้วยความเป็นพระเจ้าด้วยการสำแดงความเข้าใจอาณาจักรพระเจ้าเพื่อให้เขาโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณ
Being willing to sacrifice and suffer and endure hardship and persecution so that others can get the truth and move with it.
ยินดีเสียสละยินดีเขาเรียกว่าอะไรทนต่อความทุกข์ยากลำบากความทุกข์ยากลำบากในทุกสถานการณ์เพื่อได้อาณาจักรพระเจ้ามากขึ้นเพื่อได้ปฏิบัติผู้คนมากขึ้นเนี่ยแหละผู้นำที่แท้จริงในอาณาจักรพระเจ้าที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเขาจากหัวใจจนกลายเป็นเหมือนพระเยซู
The verse twenty-five says, of which I became a minister according to the stewardship from God, which was given to me for you to fulfill the word of God.
ข้อยี่สิบห้าครับต่อนะผมข้าพเจ้าก็คือเปาโลเนาะมาเป็นผู้ปฏิบัติของคริสตจักรเลยตามภารกิจที่พระเจ้ามอบให้แก่ข้าพเจ้าเพื่อกล่าวถ้อยคำของพระเจ้าแก่พวกท่านอย่างเต็มบริบูรณ์
The mystery that has been hidden from the ages of the generations, but now has been revealed to his saints.
เอาละเปาโลบอกว่าเพื่อกล่าวถ้อยคำของพระเจ้าใช่ไหมอย่างเต็มบริบูรณ์ถ้อยคำไหนกันเปาโลบอกในข้อที่ยี่สิบหกว่าถ้อยคำนี้ก็คือความล้ำลึกที่ปิดซ่อนไว้หลายยุคหลายชั่วอายุคนแล้วซึ่งเวลานี้เป็นเวลาแล้วที่พระเจ้าโปรดให้ปรากฏแก่พวกธรรมิกชนของพระองค์
To them God willed to make known what are the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory.
เอ่อเวลาผมอ่านเนี่ยผมขอใช้เวอร์ชันอาณาจักรพระเจ้าเนาะข้อยี่สิบเจ็ดได้บอกว่าพระเจ้าประสงค์ที่จะให้พวกเขาเนี่ยได้รู้ว่าความล้ำลึกของพระเจ้าเนี่ยมันเต็มด้วยพระสิริอุดมเพียงไรในบรรดาคนต่างชาตินั่นคือการที่ความล้ำลึกนี้ก็คือการที่พระคริสต์พระวิญญาณของพระเยซูคริสต์เนี่ยสถิตในพวกท่านและนี่แหละเป็นความหวังที่เต็มล้นด้วยพระสิริของพระเจ้าพระเยซูเป็นความหวังเป็นความหวังที่จะเต็มล้นด้วยพระสิริความดีงามของพระเจ้า
To this day, that mystery is not revealed to everyone.
ผมอยากจะบอกครับแม้กระทั่งยุคปัจจุบันเนี้ยความล้ำลึกในเรื่องนี้ยังไม่ได้เปิดเผยแก่ทุกคนในโลกนี้เลยมีบางคนได้พอทราบแล้วบางคนแต่ว่าส่วนใหญ่ยังไม่ทราบเลยด้วยซ้ำ
Many don't understand what that really means.
หลายคนอ่านข้อข้อคัมภีร์ข้อนี้ยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่ามันหมายความว่าอะไร
Jesus is alive.
พี่น้องต้องเข้าใจกันว่าพระเยซูยังมีชีวิตอยู่พระองค์ยังเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่
Jesus is the King of glory.
พระเยซูเป็นกษัตริย์ผู้เต็มล้นด้วยพระสิริความงดงาม
Do you really believe that you're a son and daughter of God?
ท่านเชื่อหรือไม่ท่านเชื่อจริงๆหรือเปล่าว่าท่านเป็นลูกของพระเจ้า
And the Son of God lives in you.
ท่านรู้ไหมว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงมีชีวิตอยู่ในท่านทั้งหลาย
Christ in you
พระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่ในท่าน
is the hope of glory.
สิ่งที่อยู่ในท่านนี่แหละคือความหวัง
As,
ความหวังที่เต็มล้นด้วยพระสิริความดีงามของพระเจ้า
as sons and daughters of God,
ในฐานะที่ท่านเป็นลูกของพระเจ้า
you can hear what God is saying right now.
ถ้าท่านเป็นลูกของพระเจ้าอย่างแท้จริงคุณสามารถได้ยินเสียงของพระเจ้า ได้
You can say what God is saying.
คุณสามารถพูดตามที่พระเจ้านำคุณให้พูดได้
You, you can do what God is doing.
คุณสามารถทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้คุณทำได้
And when you move by the kingdom right now,
และเมื่อคุณจดจ่อกับพระเจ้าณวินาทีนี้และเคลื่อนตามการนำของพระองค์ในเวลานี้
the glory comes out of you and touches those around you.
พระสิริของพระเจ้าก็จะหลั่งไหลไปสัมผัสผู้คนด้วยพระสิริที่เต็มด้วยความดีงามการทรงสถิตของพระเจ้าจะสัมผัสผู้คนด้วยเมื่อคุณทำตามที่พระเจ้าบอกให้ทำในเวลานั้น
The glory of Jesus is the hope.
พระสิริของพระเยซูคริสต์ที่หลั่งไหลออกจากชีวิตของคุณที่ไปสัมผัสผู้คนนี่แหละนี่แหละคือความหวังที่แท้จริงของทุกดวงวิญญาณ
Then that glory lives inside of you.
พี่น้องพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในท่านแปลว่าพระสิริของพระเจ้าอยู่ในท่านด้วย
But the only way that glory can come out of you
แต่ไม่ได้แปลว่าพระสิริของพระเจ้าจะหลั่งไหลออกมาจากท่านยังไงก็ได้พี่น้องต้องเข้าใจว่าพระสิริของพระเจ้าจะไหลหลั่งไหลออกมาจากท่านและสัมผัสผู้คนได้ก็ต่อเมื่อ
is you have to be surrendered to what God is saying and doing right now.
ก็ต่อเมื่อท่านยอมจำนนต่อเสียงของพระเจ้าที่นำท่านให้ดำเนินชีวิตในวันนั้นๆในแบบนั้นๆไม่มีการดำเนินชีวิตด้วยเหตุผลของมนุษย์ครับว่าผมอยากจะทำแบบนี้ก็เพราะผมคิดแบบนี้
No reasoning of man. No, no knowledge of men.
ไม่มีการใช้ความรู้ที่มาจากเนื้อหนังมนุษย์ในการดำเนิน ชีวิต
No, no wisdom of man.
ไม่ได้ใช้สติปัญญาของมนุษย์
No understanding of man.
ไม่ได้เป็นความเข้าใจแบบมนุษย์
No power of man
ไม่ได้เป็นการใช้กำลังแบบมนุษย์
will cause the glory of God that's in you to come out of you.
ถ้าคุณเป็นลูกของพระเจ้าแต่ดำเนินชีวิตด้วยกำลังของคุณเองเนี่ยไม่มีทางที่พระสิริความดีงามของพระเจ้าจะหลั่งไหลออกจากชีวิตของคุณไปสัมผัสผู้คนได้เลย
Only connecting to the spirit of wisdom right now, his wisdom.
มีแต่หนทางเดียวครับคือคุณต้องเชื่อมต่อกับสติปัญญาของพระเจ้าในเวลานี้
Only connecting to the spirit of understanding right now, his understanding.
เชื่อมต่อ เชื่อมต่อกับความเข้าใจในแบบพระวิญญาณของพระเจ้าณเวลานี้
Only connecting to the spirit of counsel right now, his counsel.
เชื่อมต่อกับการที่พระองค์ให้คำปรึกษาในเวลานี้
Only connecting to his power, his might.
เชื่อมต่อกับกำลังและฤทธานุภาพของพระองค์เวลานี้เท่านั้น
Only connecting to the fear of the Lord
เชื่อมต่อกับความยำเกรงพระเจ้าในเวลานี้เท่านั้น
will cause the glory of Jesus to come out of you and touch those around you.
เมื่อท่านมอบถวายทั้งชีวิตทุกการตัดสินใจทุกคำพูดของท่านตามการทรงนำของพระเจ้าทุกวันเวลาเนี่ยพระสิริของพระเจ้าจะหลั่งไหลออกจากชีวิตของท่านเอ่อผ่านชีวิตของท่านไปสัมผัสผู้คนเสมอ
The glory does not come out of us by us moving by our own strength.
ถ้าเกิดว่าเราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังตามความคิดกำลังของเราสติปัญญาของเราเองเนี่ยไม่มีทางที่สิ่งที่เราทำนั้นอ่ะพระสิริของพระเจ้าจะหลั่งไหลออกมาสัมผัสผู้คนไม่มีเลย
The glory only comes out of us when we're in alignment and agreement with what Jesus is saying and doing right now.
พระสิริและการทรงสถิตของพระเจ้าจะหลั่งไหลออกมาจากชีวิตลูกๆของพระองค์ท่วมท้นและก็หลั่งไหลออกมาสัมผัสผู้คนได้ก็ต่อเมื่อลูกของพระเจ้าเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตตามเสียงของพระเจ้าณวันเวลาวินาทีนั้นๆ
So if we want the glory of Jesus to fill the earth, which is what God prophesied, what he said, that's what he wants.
พระเจ้าได้เคยเผยชนะไว้แล้วครับในพระคัมภีร์ข้อหนึ่งว่าวันหนึ่งเนี่ยแหละพระองค์จะทำให้ความรู้ในเรื่องพระสิริของพระเจ้าปกคลุมทั่วแผ่นดินโลกนี้และเมื่อพระเจ้าพูดสิ่งใดเผยสิ่งใดไว้พระองค์จะทำสิ่งนั้นแน่นอน
Then we must really know who we are.
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นแน่นอนและลูกของพระเจ้าจำเป็นที่ต้องรู้ด้วยว่าท่านทั้งหลายเป็นใคร
Because all of creation needs the glory of God.
เพราะว่าสรรพสิ่งทั้งปวงปรารถนาพระสิริการทรงสถิตของพระเจ้าที่จะรื้อฟื้นสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา
And the Bible says that, that all of creation is waiting for the sons and daughters of God to know who they are.
พระคำของพระเจ้าได้บอกว่า สรรพสิ่งทั้งปวงกำลังเฝ้ารอคอยว่าเมื่อไหร่กันนะที่ลูกของพระเจ้าจะรู้ตัวตนที่แท้จริงสักทีว่าเขาเป็นใครในทางของพระเจ้า
And when we know who we are,
ถ้าเรารู้ตัวตนที่แท้จริงว่าเราเป็นใคร
that we know we can hear God's voice from heaven.
ถ้าเรารู้ว่าเราสามารถได้ยินเสียงพระเจ้าในเวลานี้ได้
And we know the glory of Jesus lives inside of us.
ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าพระพระพระสิริของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในเรา
And we move in agreement with that in the moment,
ถ้าเราเห็นด้วยกับพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์อยากทำเวลานี้และเคลื่อนตามพระองค์
the glory of Jesus comes out and touches those around us.
พระสิริ พระสิริของพระเจ้าจะท่วมท้นและหลั่งไหลออกจากชีวิตของเราไปสัมผัสผู้คนรอบข้าง
That's the hope.
นี่คือความหวังเดียวครับความหวังเดียวอยู่ที่การทรงสถิตของพระเจ้าเท่านั้น
Man has no hope.
ในมนุษย์ไม่มีความหวังที่แท้จริง
Man can offer no hope.
มนุษย์ไม่สามารถให้ความหวังที่แท้จริงได้
Jesus is hope.
พระเยซูเป็นความหวังเดียว
And his Christ in you, the hope of glory, is the hope for your family. It's hope for your life. It's the hope for your city. It's the hope for your nation.
พระคริสต์นี่แหละเป็นความหวังในครอบครัวของคุณในจังหวัดของคุณความหวังในประเทศคุณ
So let's now go to, so now how do we receive the mysteries?
และเราจะรับความล้ำลึกของพระเจ้ามาสู่ชีวิตของเราได้ไง
Because the, the disciples actually talked to Jesus about this in Matthew thirteen.
สิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับผมในมัทธิวสิบสามด้วย
See, Jesus was talking to them about the, the four soils, and only one soil could produce fruit in the kingdom of God.
พี่น้องจำความอุปมาเรื่องดินสี่ประเภทได้ไหมครับผมมันจะมีดินที่ไม่เกิดผลอย่างแท้จริงอ่ะสามประเภทและจะมีดินดีประเภทเดียวเท่านั้นที่จะเกิดผลในอาณาจักรพระเจ้าอย่างแท้จริง
And I encourage you, if you don't know that story, to go back and read that story and get revelation from that story.
ขอหนุนใจนะครับผมหากพี่น้องยังไม่เคยได้อ่านคำอุปมาเนี้ยหนุนใจให้กลับไปอ่านนะครับผม
But today I'm gonna focus on Matthew thirteen.
แต่สำหรับวันนี้จะขอจดจ่อไปที่จุดประสงค์ของคำอุปมานะว่าทำไมพระเยซูสอนโดยใช้คำอุปมาในมัทธิวสิบสาม
Verse ten.
มาเริ่มต้นข้อที่สิบ
Because now his disciples came to him and said, Why do you speak in parables?
มัทธิวสิบสามข้อสิบพวกสาวกก็มาถามพระเยซูนะว่าทำไมพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาเป็นคำอุปมาคือพระเยซูอ่าคือสาวกถามพระเยซูว่าทำไมเวลาพระองค์สอนพระองค์ถึงชอบใช้คำอุปมาเหลือเกินเวลาสอน
So the disciples are listening to Jesus teach, but they don't understand what he's teaching.
พวกสาวกก็ฟังในสิ่งที่พระเยซูสอนนะแต่ว่าเขาไม่เข้าใจสิ่งที่พระองค์สอน
So think about that. Jesus is the greatest teacher that ever lived.
พระเยซูเป็นผู้สอนที่ดีที่สุดเลยนะ
He's teaching them.
และพระองค์กำลังสอนพวกเขาอยู่
They can feel the power of God, the anointing of God.
และตอนที่พระเยซูสอนเนี่ยพวกสาวกสัมผัสได้ถึงการเจิมฤทธิเดชการทรงสถิตของพระเจ้า
But when the, he's done teaching, they don't understand.
แต่สอนจบแล้วไม่มีใครเข้าใจ
So he didn't teach step one, two, three, four, five.
พระเยซูไม่ได้สอนเป็นแบบว่าขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามไม่ได้สอนแบบนั้น
He didn't make it easy for the natural mind to understand.
สิ่งที่พระเยซูสอนนั้นนะด้วยสมองของมนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้เลย
He actually spoke in stories
และพระเยซูใช้คำอุปมาในการสอนตามการนำของพระวิญญาณ
that the natural mind could not understand.
และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้สมองมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถเข้าใจได้
So they have to come back and ask him, what does that mean?
พวกสาวกเลยต้องมาถามพระเยซูว่าที่พระองค์สอนอะหมายความว่าไงอะ
So finally they said, why do you t- why do you teach this way?
จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งพวกสาวกก็เริ่มถามพระเยซูแล้วว่าทำไมเวลาพระองค์สอนถึงต้องใช้คำอุปมา
Verse eleven.
ข้อสิบเอ็ดนะครับผม
He answered and said that because it has been given to you to know the mysteries of the kingdom of heaven, but to them it has not been given.
ทีนี้ตอนนี้แหละเป็นตอนที่พระเยซูบอกว่าข้อความความล้ำลึก ของแผ่นดินสวรรค์นั้น โปรดให้พวกท่านรู้แต่คนเหล่านั้นนอกเหนือจากพวกท่านเนี่ย พระเจ้าไม่โปรดให้พวกเขาได้รู้
What?
มันอาจจะสงสัยใช่ไหมครับผม
D- doesn't Jesus want everybody to know the mysteries of the kingdom?
คือเราบางคนฟังตอนนี้ปั๊บก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพระเจ้าไม่อยากให้มนุษย์ทุกคนรู้ความล้ำลึกของแผ่นดินสวรรค์เหรอ
No, he doesn't.
ไม่พระเจ้าไม่ได้ปรารถนา
He's just saying it's for you to know, but not for them to know.
มันเหมือนกับว่าพระเยซูบอกว่าความล้ำลึกของแผ่นดินของพระเจ้าโปรดให้บางคนรู้แต่บางคนอ่ะพระองค์ไม่ปรารถนาให้เขาได้รู้
So why is it for the disciples to know, but not for the others to know?
ทำไมสาวกของพระเยซูพระเจ้าถึงเปิดให้เขารู้และทำไมบางคนพระเจ้าถึงไม่อนุญาตให้เขาได้รับรู้ล่ะ
Let me explain. Jesus' disciples left everything and followed him.
สาวกที่แท้จริงของพระเยซูคริสต์คือคุณลักษณะเป็นแบบนี้ครับผมคือผู้ที่ยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างการเสพติดหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเขาทิ้งไปเพื่อติดตามเพราะพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว
So because they left everything and followed him, then Jesus trusted them with the revelation of the kingdom, the mysteries of the kingdom.
และเมื่อสาวกที่แท้จริงของพระเยซูคริสต์ได้สละสิ่งต่างๆและติดตามพระเยซูไปพระเจ้าเลยบอกว่าโอ้โหคนเหล่านี้เนี่ยหัวใจเขาปรารถนาพระเจ้าจริงพระเจ้าเลยเปิดเผยความล้ำลึกของพระเจ้าให้เขาได้โดยง่ายเลย
So let me, so here's, here's this, here's what's happening.
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
God gives everybody a free will.
พระเจ้าให้เสรีภาพทุกคนในการเลือกนะ
Everybody, when you're born, gets to choose to position your heart. Either you can choose to humble your heart to God, or you can have pride and think you know already.
ทุกคนสามารถมีเสรีภาพในการเลือกได้ว่าจะเลือกถ่อมใจกับวิถีทางของพระเจ้าหรือมีความเย่อหยิ่งที่คิดว่าฉันกำหนดชีวิตฉันเองดีกว่า
Everybody gets to choose for yourself if you're gonna humble yourself to God or you're gonna have pride and think you know everything already.
ทุกคนมีเสรีภาพครับที่จะเลือกว่าฉันจะตามพระเจ้าหรือไม่
But God controls all revelation from heaven.
แต่อย่าลืมว่าในขณะที่เรามีสิทธิ์เลือกพระเจ้าก็มีสิทธิ์เลือกเช่นเดียวกันว่าพระเจ้าจะเลือกให้การสำแดงความล้ำลึกของอาณาจักรพระเจ้าไปอยู่ที่ใครและไม่สามารถไปให้ใครได้
So God is looking
พระเจ้ากำลังดูที่หัวใจของ ผู้คนมากมาย
for those, if they position their heart in pride,
ใครกันนะที่หัวใจเขามีความเย่อหยิ่ง
he will not release the mysteries and the revelation of the kingdoms to them.
คนเหล่านั้นพระเจ้าไม่สามารถไว้วางใจที่จะให้ความล้ำลึกของอาณาจักรพระเจ้ากับเขาได้
But if you humble yourself to God,
แต่ถ้าเกิดว่าคุณถ่อมใจกับพระเจ้า
he releases the revelation, the mysteries of the kingdom to you.
คนเหล่านั้นแหละคือคนที่พระเจ้าจะให้ความล้ำลึกในอาณาจักรพระเจ้ากับเขา
So if you really want the mysteries of the kingdom and the revelation, if that's the most important thing in your life,
ถ้าเกิดว่าคุณให้คุณค่าว่าความล้ำลึกของอาณาจักรพระเจ้าล้ำค่าที่สุดในชีวิตของคุณ
then humble yourself
จงถ่อมใจ
to God.
ต่อพระเจ้า
But if he sees pride,
แต่ถ้าเกิดว่าพระองค์เห็นหัวใจว่าโอ้หัวใจนี่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง
you will not receive the mysteries of the kingdom.
เย่อหยิ่งคือเขาคิดว่าเขากำหนดชีวิตเขาเองเขาเลือกทางชีวิตเขาเองดีกว่าทางของพระเจ้าคนเหล่านั้นจะไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความล้ำลึกของพระเจ้าเลย
And it goes on to say, verse twelve,
และต่ออ่านต่อในข้อสิบสองนะครับผม
for whoever has, to him more will be given, and he will have an abundance. But whoever does not have, even what he has will be taken away from him.
ข้อสิบสองครับได้บอกว่าเพราะว่าใครที่มีอยู่แล้ว จะเพิ่มเติมให้คนนั้นมีอย่างเหลือเฟือ แต่คนที่ไม่มีนั้น แม้ที่เขามีอยู่ก็จะเอาไปจากเขา
So if you humble yourself to God and you begin to get revelation from God,
ถ้าคุณถ่อมใจกับพระเจ้านะ คุณก็จะเริ่มเริ่มได้รับการสำแดงความเข้าใจความล้ำลึกของอาณาจักรพระเจ้ามากขึ้นและมากขึ้น
but you understand that the reason you received revelation from God is your humility towards God.
พี่น้องต้องเข้าใจว่าการที่ท่านได้รับการสำแดงจากพระเจ้า มันคือมาจากหัวใจที่ถ่อมกับพระเจ้า
Then the more you humble to God, the more he's gonna release revelation. And then the more you get, and you stay humble, and you'll get more and more and more and more.
ยิ่งถ่อมใจกับพระเจ้าต่อไปเรื่อยๆ พระเจ้ายิ่งให้ท่านมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
But if you have pride,
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความเย่อหยิ่ง
even all the things you think you know will be taken away from you.
แม้กระทั่งสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้แล้วคุณรู้แล้วสิ่งเหล่านั้นจะถูกพรากจากไป เพราะว่าสิ่งที่คุณรู้ถ้ามันไม่ได้มาจากพระเจ้าสิ่งนั้นไม่บังเกิดผลที่แท้จริงและมันก็ต้องสลายหายไป
'Cause pride is putting your faith in the wisdom of men.
เพราะว่าความเย่อหยิ่งคือการเอาความเชื่อและความไว้วางใจไปอยู่ที่กำลังและเนื้อหนังของมนุษย์มากกว่าพระเจ้า
And the wisdom of men is the house that's built on sand. Sand is the wisdom of man.
สติปัญญาของมนุษย์นั้นอ่ะมันเล็งถึงพื้นทรายเนาะมันเหมือนกับการสร้างบ้านไว้บนพื้นทราย
But the rock, building your house on the rock, is the revelation of God.
แต่พระเจ้าบอกว่าผู้ที่ได้ยินถ้อยคำของพระองค์และรับถ้อยคำของพระองค์และดำเนินตามนั้นเปรียบเสมือนกับผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดคนเหล่านั้นจะเป็นเหมือนคนที่สร้างบ้านของเขาไว้บนศิลาหรือว่าก้อนหินที่มันมั่นคง
So pride that builds its life on the reasoning of man.
เพราะงั้นความเย่อหยิ่งคือการที่ผู้คนดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาของมนุษย์ที่มันไม่มั่นคง
It might look good for a time, but when the storms come, it'll all get washed away and mean nothing.
มันอาจจะเป็นสติปัญญาที่ฟังดูดีในขณะนั้นนะผมแต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อพายุซัดเข้ามาคลื่นทะเลซัดเข้ามาบ้านที่สร้างอยู่บนดินทรายก็ล่มสลายไปเป็นการพิสูจน์เลยว่าสิ่งที่มาจากสติปัญญาของมนุษย์อ่ะไม่ใช่ความจริงที่ยั่งยืนมั่นคงถาวร
Okay, verse thirteen says, Therefore I speak to them in parables, because seeing they do not see, and hearing they do not hear, nor do they understand.
ทีนี้ข้อสิบสามพระเยซูเลยบอกว่าเพราะเหตุนี้ไงเราจึงกล่าวกับเขาทั้งหลายเป็นคำอุปมาเพราะว่าถึงเขาเห็นก็เหมือนกับไม่เห็นถึงจะได้ยินก็เหมือนไม่ได้ยินแล้วก็ไม่เข้าใจ
Verse fourteen, and in them the prophecy of Isaiah is fulfilled, which says, Hearing you will hear and shall not understand, and seeing you will see and not perceive.
อืมทีนี้ข้อสิบสี่พระเยซูก็เลยบอกว่าสภาพของคนเหล่านั้นน่ะที่เขาไม่ได้ติดตามไม่ได้ถ่อมใจกับพระเจ้าอย่างแท้จริงก็จะเป็นเหมือนกับคำเผยวจนะของอิสยาห์เลยจำได้ไหมในพันธสัญญาเดิมอิสยาห์เคยเผยวจนะว่าพวกเจ้าจะได้ยินกับหูก็จริงแต่จะไม่เข้าใจได้เห็นก็จริงแต่ก็จะไม่เห็นนะ
Verse fifteen, for the hearts of this people have grown dull, their ears, ears are hard of hearing, their eyes have closed, lest they should see with their eyes and hear with their ears, lest they should understand with their hearts and turn so that I should heal them.
ทีนี้ข้อสิบห้าคำเผยชนะอิสยาห์ก็ยังมีการพูดต่อนะว่าเพราะว่าชนชาตินี้กลายเป็นคนที่มีใจเฉื่อยชาหูก็ตึงตาเขาก็ปิดเกรงว่าเขาจะเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูและจะได้เข้าใจด้วยจิตใจแล้วก็จะได้หันกลับมาและเราจะรักษาพวกเขาให้หาย
Verse sixteen, but blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear. For assuredly I say to you that many prophets and righteous men desired to see what you see and did not see it, and hear what you hear and did not hear it.
ข้อสิบหกกับสิบเจ็ดครับได้บอกว่าแต่ดวงตาของท่านทั้งหลายก็เป็นสุขเพราะได้เห็นและหูของท่านก็เป็นสุขเพราะท่านได้ยินเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าพวกผู้เผยชนะและผู้ชอบธรรมจำนวนมากมายเนี่ยปรารถนาจะเห็นสิ่งที่ท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้แต่ก็ไม่มีใครเคยได้เห็นและอยากจะได้ยินสิ่งที่พวกท่านได้ยินอยู่ตอนนี้แต่ก็ไม่มีใครเคยได้ยิน
So many prophets and righteous men of God would love to hear and see what you're hearing and seeing, but they're never gonna see it and hear it.
ผู้เผยชนะในอดีตกาลแบบว่าในยุคพันธสัญญาเดิมและผู้ชอบธรรมมากมายครับปรารถนาจะได้เห็นสิ่งที่ท่านได้เห็นอยู่ในเวลานี้แต่พวกเขายังไม่มีโอกาสได้เห็น
These were fishermen. These were normal men who just followed Jesus, and they, they got to see the revelation, the wisdom, the mysteries of the kingdom of God.
คำเผยชนะมากมายในพันธสัญญาเดิมอะเล็งไปที่พระเยซูคริสต์ทั้งนั้นเลยแต่ว่าผู้เผยและผู้ชอบธรรมหลายคนในพันธสัญญาเดิมไม่ได้มีอายุอยู่จนถึงวันที่เขาได้เห็นพระเยซูแบบปรากฏออกมาอย่างแท้จริงแบบว่าถ้อยคำที่เขาเผยปรากฏออกมาแบบว่าเป็นจริงแบบแท้จริงแต่พวกอัครทูตหรือว่าสาวกของพระองค์แรกๆชุดแรกๆของพระเยซูคริสต์อะได้เห็นแบบพระเยซูตัวเป็นๆถ้อยคำที่มีชีวิตออกมาแบบตัวเป็นๆ
Many, but many that were, were smart in the ways of the world, but did not humble themselves to God, they cannot see. They're not entrusted with the mysteries of the kingdom.
อ่าทั้งที่สาวกเหล่านี้เป็นแค่เพียงแบบว่าชาวประมงคนที่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายเลยด้วยซ้ำแต่ทีนี้คนหลายคนที่เขาไว้วางใจในสติปัญญาของโลกนี้ในปัญญาของตัวเขาเองมากมายต่อให้เขาได้ยินได้เห็นพระเยซูแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเขายังเต็มด้วยความสิ่งที่เรียกว่าความมั่นใจและความเย่อหยิ่งในสติปัญญาและกำลังของเขาต่อให้เขาได้ยินพระเยซูพูดต่อให้เขาได้เห็นพระองค์เขาก็เหมือนกับไม่เห็นและก็ไม่ได้ยินไม่ได้เข้าใจอะไรไม่เข้าใจอะไรเลย
So the key to everybody growing in the kingdom family
เพราะงั้นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณในอาณาจักรของพระเจ้าอย่างแท้จริงได้ก็คือ
That's what we want. We want everybody to grow in the kingdom family.
จากใจนะครับเราปรารถนาให้ทุกคนในอาณาจักรพระเจ้าได้เติบโตขึ้นจริงๆ
So the key to everybody growing up in the kingdom family
กุญแจก็คือ
is one scripture.
ข้อคัมภีร์ข้อนี้
Humble yourself to the Lord,
จงถ่อมใจของท่านต่อพระเจ้า
and he will raise you up.
และพระองค์จะยกชูท่านขึ้น
We don't need to teach people more knowledge.
เราไม่ได้ต้องการจะมาสอนความรู้เอ่อมากขึ้นกว่าเดิมให้ท่านได้ฟัง
People need to recognize the areas of pride in their life and humble themselves more.
แต่เมื่อความจริงของพระเจ้าปลดปล่อยพระเจ้าอยากให้ฝ่ายวิญญาณของท่านตระหนักว่าอะไรคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพื่อที่จะกลับใจกับพระเจ้า
The best way we can help ourselves and anybody in our kingdom family
สิ่งที่จะสามารถช่วยเหลือเราทั้งหลายคนในการเติบโตขึ้นไปด้วยกันได้ก็คือ
is to help them recognize the areas of pride in their life.
คือช่วยเหลือกันและกันให้เราเห็นว่าพื้นที่ไหนในชีวิตของเราที่เรายังมีความเย่อหยิ่งต่อพระเจ้าอยู่
And invite them to repent of that pride.
และหนุนใจเชื้อเชิญกันและกันให้เข้ามาสู่จุดที่ถ่อมใจกับพระเจ้า
And humble themselves to the Lord.
ถ่อมใจกับพระเจ้า
All of the knowledge and wisdom that they've gained over all the years that they've put their dependence on.
ความรู้วัฒนธรรมประเพณีต่างๆที่เราไว้วางใจว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราสอนกันมาเนิ่นนานแล้วอ่ะที่คุณเอาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นการดำเนินชีวิตหลักของคุณอ่ะที่มันไม่ได้มาจากพระเจ้าพระเจ้าบอกว่านี่แหละกลับใจจากสิ่งนี้
We invite people to repent.
เชื้อเชิญผู้คนให้เข้ามาสู่การกลับใจเพื่อเห็นด้วยกับวิถีทางแบบพระเจ้านั้น
To humble ourselves to what the Lord's doing right now.
ถ่อมใจต่อสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำกับชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนในเวลานี้
The best way we can help ourselves
นี่คือหนทางเดียวที่เราจะสามารถช่วยเหลือตัว เราเองได้
and help everybody else
และช่วยเหลือกันและกันได้
is to humble ourselves to the Lord.
คือการถ่อมใจกับพระเจ้ายอมจำนนต่อพระเจ้า
And as we truly humble ourselves to the Lord,
และเมื่อเราทำตามนั้น
He'll reveal His revelation of His kingdom to us.
พระเจ้าจะยกชูเราขึ้นยกชูเราขึ้นด้วยการปลดปล่อยความล้ำลึกความเข้าใจในอาณาจักรพระเจ้าให้กับเรามากขึ้น
And the revelation of the kingdom will grow us all up together.
และการสำแดงที่มากมายในอาณาจักรพระเจ้าที่หลั่งไหลเข้ามาในครอบครัวในพระกายนี่แหละจะเสริมสร้างเราทั้งหลายทุกคนให้เติบโตไปด้วยกัน
So to, this is the, the video, the second video.
อ่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสำหรับวันวันที่สองครับในตลอด สี่สิบ วันที่จะมีการสอนเรื่องอาณาจักร พระเจ้า
And this is introduction and leading people to humility to receive the truth of God so that you can grow in God.
ใจความหลักสำหรับคลิปนี้ก็คือให้ท่านได้เข้ามาสู่การถ่อมใจกับพระเจ้าเถิด
And tomorrow we'll have another video
เดี๋ยววันถัดมาก็จะมีวิดีโอในการสอนอาณาจักรพระเจ้าต่อไปนะครับผม
on the ways of the kingdom of God.
นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องอาณาจักรพระเจ้านี่แหละ
As God takes us on a journey
ในขณะที่พระเจ้านำเราสู่การผจญภัยการเดินทางครั้งนี้
to reveal his ways
เพราะพระองค์อยากจะสำแดงวิถีทางของพระองค์แก่เรามาก ขึ้น
and open up the scriptures to us
และพระองค์อยากจะเปิดตาใจให้เราเข้าใจความล้ำลึกในพระคัมภีร์ของพระองค์มากขึ้น
and open up the mysteries of his kingdom to us.
เปิดเผยความล้ำลึกของพระองค์
So remember,
จนจำไว้นะครับผม
the hope of your life,
ความหวังในชีวิตของคุณ
the hope of your marriage,
ความหวังสำหรับชีวิตคู่แต่งงานของ คุณ
the hope of your family,
ความหวังสำหรับครอบครัวคุณ
the hope of your city,
เมืองของคุณ
the hope of your nation
ชนชาติของคุณ
is Christ.
ความหวังเดียวคือพระเยซูคริสต์
He's the only hope,
พระองค์เป็นความหวังเดียว
and he lives in you.
และพระวิญญาณของพระองค์มีชีวิตอยู่ในท่าน
Christ in you, the hope of glory.
พระเยซูคริสต์ที่อยู่ในท่านนี่แหละคือความหวังของบรรดาประชาชาติ ทั้งหมด
So the only way to release that hope
และการที่เราจะสามารถเคลื่อนกับพระเจ้าในการปลดปล่อยความหวังไปสู่ผู้คนได้ก็คือ
is not to move by any reason, human reasoning, understanding, or wisdom.
อย่าดำเนินชีวิตตามเหตุผลตรรกะความคิดของเนื้อหนังมนุษย์
That doesn't release that hope or glory.
มันไม่สามารถปลดปล่อยความหวังที่เต็มล้นด้วยพระสิริของพระเจ้าไปสู่ผู้คนได้เลย
But moving by the revelation of God
แต่โดยการสำแดงของพระเจ้านั้น
that releases his hope and his glory
ที่ปลดปล่อยความหวังที่แท้จริงได้
into that situation.
ในเหนือสถานการณ์ทุกสถานการณ์ที่คุณเผชิญ
There's great power in you
มีฤทธิ์เดชที่ทรงพลังมากๆในคุณเพราะพระเจ้าอยู่ในคุณ
because Christ in you, the hope of glory, lives in you.
เพราะพระเยซูคริสต์ทรงดำรงชีวิตอยู่ในคุณ
And he's the answer.
และพระองค์เป็นคำตอบของทุกเรื่องราว
So I just love you guys,
โอเครักพี่น้องทุกคนนะผม
and we will see you again tomorrow.
เจอกันอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ
Bye, guys.